ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือลูกสาวนะครับทั้งสองคนนะครับ ทำบุญตักบาตรลูกสาวคนเล็กนะครับ ที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังค์นะครับ หมู่บ้านหนองยายกะตา ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับมาร่วมทำบุญ ร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสามัคคีร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญด้วยกันนะครับร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ หลังจากร่วมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้นำเอาอาหารไปถวายภัตตาหารเช้าแด่ พระภิกษุสงฆ์นะครับ อาหารมื้อเช้าในวันนี้นะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ก๋วยจั๊บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมนะครับขนมถ้วยนะครับ และก็ จำปาดะทอดนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ก๋วยจั๊บนั่นเองนะครับก๋วยจั๊บ แล้วก็นะครับเฟรนช์ฟรายนะครับอันนี้ก็คือ นะครับแล้วก็หมูทอดนะครับ บุญตักบาตรเพื่อที่จะได้บุญได้กุศลนะครับ บุญกุศลคุณงามความดีจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับที่เราได้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับนี่คือลาบเป็ด นะครับ แล้วก็ปลานิลทอดนั่นเองนะครับ ครับในตอนนี้ลูกสาวกำลังแต่ง สัมภาระนะครับนั่นก็คือก๋วยจั๊บนั่นเองครับกำลังจัดเตรียม เพื่อที่จะ ถวายพระนะครับ เป็นการถวายภัตตาหารมื้อเช้านั่นเองนะครับ ครับซึ่งการทำบุญตักบาตรในวันเกิดนั้นมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน4อย่างนะครับ ก็หนึ่งคือการทำบุญพระสงฆ์เท่าอายุ วันเกิดหรือ เกินอายุก็ได้หรือกี่รูปก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ลูกสาวก็ได้ทำบุญตักบาตรพระธุดงค์3รูปนะครับ ตอนนี้กำลังจะเตรียมนะครับก๋วยจั๊บนะครับเพื่อที่จะนำไปถวายพระนั่นเอง ประการที่2นะครับบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่บรรพบุรุษที่เรียกว่าทักษิณานุประทานนะครับ ก่อน แล้วจึงบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเกิดนะครับ อันนี้ก็คือก็ได้จัดเตรียมนะครับปัจจัยเครื่องไทยธรรมนำไปถวายนะครับ นี่ก็จะเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยครับสัมภาระนะครับ ประการที่3ทำบุญนะครับสวดมนต์เลี้ยงพระนะครับ หรือมีพระธรรมเทศนาด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ได้นำก๋วยจั๊บนะครับ พร้อมด้วยขนมถ้วยจำปาทอดนะครับจำปาดะทอดนะครับ น้ำดื่มนำไปถวาย วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง หมู่บ้านหนองยายกะตา ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ จะเตรียมสัมภาระ สำหรับประการที่4ถวายสังฆทานนะครับ มีอาหารหวานคราวภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ก็ กล่าวสัมภโมทนียกถานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับพระคุณเจ้านะครับ ก็ได้กล่าวสัมภโมทนียกถาใจความว่า นะครับภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์ นะครับเนื่องจากในวันคล้ายวันเกิดควรรำลึกนึกถึง พระคุณของพ่อแม่ ผู้ให้อวัยวะเลือดเนื้อเชื้อไขเรามาแล้วนะครับให้ข้าวให้ปลาให้น้ำให้นมเสื้อผ้าอาภรณ์ทรัพย์สินเงินทอง ให้วิชาความรู้แก่เรามาเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ควร
ครับวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาว
ทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์
มิ่งกมลทองเต็ม
รักษาความดีแล้วความดีจะรักษาเราให้เจริญงอกงาม
ศนจิ๊บท้องถิ่นไทยก็ได้มาทำบุญที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง
ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ
วันนี้นะ มาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมกันสามัคคีร่วมกัน
และเมื่อท่านวายชนไปแล้วนะควรทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ฉัน ภัตตาหารเช้าอยู่นะครับ
หลังจากนั้นพระคุณเจ้านะครับก็ได้ให้พรนะครับ แล้วก็ได้กรวดน้ำนะครับแล้วก็ได้กราบลาพระรัตนตรัยนะครับหลังจากนั้นพระคุณเจ้าก็ฉัน
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ภัตตาหารเช้านั่นเองนะครับ ตามลำดับ ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานวัน เกิดลูกสาวนั่นเองนะครับก็ได้มาร่วมทำบุญวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์
หลังจากกราบลาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ร่วมกันรับประทานอาหารมื้อเช้าที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังนะครับ ก็มีมาวัดก็เยอะแยะครับน่ารักมากๆครับมาวัดนะครับขอจบลงคงเพียงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม